ความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมนะครับวันนี้คณะผู้บริหารผู้ประกาศข่าวและทีมข่าวเนชั่นทีวีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดหนองคายนะครับติดตามบรรยากาศกับคุณฐิติชญา ศรีดอกคำรายงานจากจังหวัดหนองคายเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะในช่วงเช้าวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หอประชุมนะคะที่ว่าการเมืองอำเภอเมืองนะคะจังหวัดหนองคายค่ะซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ทีมของเนชั่นของเราที่ได้นำคาราวานรถมาเมื่อวานนี้นะคะนำถุงยางชีพมาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถุงค่ะวันนี้นะคะเราจะนำมาแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะซึ่งส่วนแรกเนี่ยเราจะไปนำแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวหนองคายนะคะในสองอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้อย่างหนักอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะแบ่งไปให้พี่น้องชาวหนองคายเหมือนกันนะคะอีกสามอำเภอค่ะซึ่งสถานการณ์ณขณะนี้ของพวกเขานั้นมีน้ำลดระดับลงแล้วนั่นเองเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ซึ่งต้องถือว่าผ่านไปกว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะพี่พี่น้องชาวหนองคายน้องนั้นต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กว่าหกอำเภอซึ่งสถานการณ์น้ำในปัจจุบันนั้นถือว่าค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะคะและในบางอำเภอนั้นก็มีน้ำลดระดับลงจนแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์นะคะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกันนะคะนั่นก็คือนายนายสมภพนะคะสมิสะสิรินะคะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายสวัสดีค่ะท่านคะเดี๋ยวหนูขออัปเดตสถานการณ์น้ำนิดนึงว่าตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดหนองคายในสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนในส่วนของสถานการณ์นะครับในวันนี้เนี่ยระดับน้ำในในแม่น้ำโขงเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นแนวโน้มที่ดีในหลายๆอำเภอเนี่ยก็เริ่มฟื้นฟูทำความสะอาดนะครับในส่วนที่มีน้ำท่วมขังบางส่วนเนี่ยเราก็ มอบหมายให้ทางท่านนายอำเภอนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้เตรียมการนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยเนี่ยให้ผ่านพ้นภัย ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ระดับต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็ติดตามสถานการณ์ที่ว่าจะมีการพยากรณ์อากาศว่าจะมีพายุเข้าอีกลูกหนึ่งนะครับเราก็ติดตามอย่างต่อเนื่องช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม แต่ก็ขออนุญาตเรียนว่า ปริมาณน้ำฝนที่ อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายเนี่ยก็ค่อนข้างลดลงแต่ว่าเราก็ติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในส่วนของการวางแผนเตรียมการในในช่วงต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงของระยะการฟื้นฟูแล้วพอน้ำมาแล้วก็ไปแต่ว่าต้องชื่นชมนะครับน้ำใจคนไทยเนี่ยอยู่กับ ชาวหนองคายนะครับด้วยความซาบซึ้งนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับได้ระดมกำลังมาช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังความสามารถแต่นี้หลังจากที่น้ำไปแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มฟื้นฟูทำความสะอาดพื้นที่ในพื้นที่บ้านเรือนนะครับวัดโรงเรียนนะครับสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยเราก็จะเตรียมการในส่วนของการฟื้นฟูเยียวยาโดยเริ่มทำความสะอาดในบางจุดนะครับแล้วก็เตรียมการในส่วนของการ Big Cleaning Day นะครับเพื่อว่าคืนความสุขคืนรอยยิ้ม ตามนโยบายของทางรัฐบาลครับ
มีส่วนไหนที่แบบบ้านเรือนเสียหายหนักที่เราจะต้องไปเข้าไปช่วยซ่อมแซมหรืออะไรในขณะ
ก็มีอยู่ในระหว่างการสำรวจในส่วนนี้ที่น้ำท่วมขังเป็นระยะเวลานานนะครับแต่ว่าที่จะมีผลกระทบน้ำไหลแรงน้ำบ่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับจังหวัดหนองคายเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ติดกับลำน้ำโขงนะครับลำน้ำโขงก็เอ่อล้นขึ้นมาในบางพื้นที่แต่ว่า ในส่วนที่ดีก็คือตอนนี้เนี่ยน้ำในจุดเศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองของเราเนี่ยถนนประจักษ์นะฮะที่ว่าน้ำเป็นระดับนั้นน่ะลดลงแล้วก็ชาวบ้านยิ้มได้แล้วนะครับก็คิดว่าเราจะเร่งฟื้นฟูให้เร็วที่สุดนะครับต่อจากนี้ครับ
หลายคนกำลังกังวลเพราะว่าพายุสุริกกำลังจะเข้ามาอีกรอบนึงเราอยากให้ความมั่นใจหรือว่าเรามีการเตรียมการอะไรไว้ต้อนรับ <laughs> เหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างแล้วคะ
ครับเราก็เตรียมการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับในส่วนนี้เราก็สั่งการให้ท่านนายอำเภอนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้ทำการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่ประสบภัยก็คือหนองคายก็มีส่วนที่จะรับผลกระทบจาก ฝนนะครับปริมาณฝนที่เกิดจาก พายุสุริกนี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องเรียนนะครับว่าทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับกรมชลประทานเนี่ยก็สนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือมาอย่างเต็มกำลังสามารถหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับกองทัพไทยทุกๆกองทัพทหารตำรวจพร้อมในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วก็ขอเรียนให้ความมั่นใจนะครับในช่วงของการฟื้นฟูต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มีรอยยิ้มและกลับสู่บ้านเรือนโดยเร็วที่สุดครับ
ก็เรียกได้ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยและเราเองก็เตรียมการรับมือไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเนชั่นวันนี้นะครับก็ทางตามโครงการเนชั่นปันสุขก็ได้ ร่วมกับภาคีเครือข่ายหอการค้าในจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านผู้ว่าค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทางหลายๆคนนะคะให้ความร่วมมือมานะคะซึ่งต้องบอกว่าจุดที่เราอยู่นี้นะคะเป็นจุด ถือว่าเป็นศูนย์ประสานงานนะคะรับของบริจาคจากพี่น้องประชาชน ชาวหนองคายรวมไปถึงองค์กรอื่นๆอีกหลายองค์กรเลยนะคะ ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะประธานหอการค้าจังหวัดหนองคายกันค่ะว่าวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเยอะแยะมากมายเลยเป็นยังไงบ้างคะเราได้รับความร่วมมือจากส่วนไหนมาบ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นก็ได้รับความร่วมมือจากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านสนั่นอังอุบลกุลก็ได้รวบรวมปัจจัยต่างๆ และสิ่งของของ อุปโภคและบริโภคจากทั่วประเทศนะคะ ส่งมาให้ทางที่จังหวัดที่หอการค้าจังหวัดหนองคายค่ะ
เห็นว่าทางจังหวัดอื่นๆเรามีการประสานผนึกกำลังการพูดคุยกันส่งของมาจำนวนถามความรู้สึกเพื่อนๆเราต่างให้ความช่วยเหลือเราขนาดนี้เรารู้สึกเป็นไงบ้างคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็รู้สึกตื้นตันใจนะคะที่ท่านพอรู้ข่าวแล้วก็ แจ้งความจำนงมาว่าจะส่งนู่นส่งนี้มาให้ที่จังหวัดหนองคายเราก็รับแทบทุกวันนะคะก็ ทาง วาย อี ซี ทั่วของของทั่วประเทศด้วยนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะนะคะค่ะ
เดี๋ยวถามอีกท่านหนึ่งละกันวันนี้ก็มาช่วยความช่วยช่วยเหลือเหมือนกันวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเรามีการมาให้ความช่วยเหลือในส่วนไหนบ้าง
อ่า
ครับ ผมในนามตัวแทนนะครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีเราก็มีการรวบรวมของกันนะครับไม่จะเป็นบ้านวัดราชการเรารวมของกันมาเยอะเลยนะครับก็เลยเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายเพราะอุบลเองก็เป็นพื้นที่ที่เราประสบปัญหานี้บ่อยๆนะครับทางเนชั่นเองนะและก็หลายๆทีมงานก็ลงพื้นที่ไปโดยตลอดนะเราก็มาให้กำลังใจพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะหนองคายนครพนมหลายๆจังหวัดที่รับผลกระทบเหมือนกับเราเคยเจอครับเข้าใจความรู้สึกของคนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับ
เรียกได้ว่าอีสานครั้งนี้ก็รับน้ำเยอะเหมือนกันหนูถามนิดนึงอย่างอย่างพื้นที่รอบๆเองหลังจากนี้เราจะมีการไปช่วยที่ไหนอีกไหมคะ
ในทุกพื้นที่นะครับที่น้ำโขงไหลไปไม่ว่าจะเป็นนครพนมนะครับมุกดาหารเองแม้แต่อำนาจเจริญอุบลราชธานีที่พวกผมอยู่เองเนี่ยนะน้ำก็จะไหลไปผ่านแต่ปีนี้เองมีการบูรณาการน้ำนะแม่น้ำโขงนะฮะเยอะก็จริงแต่ชีกับมูลก็ถือว่ายังต่ำอยู่นะอุบลเองก็รู้สึกว่ายังหายใจได้อยู่ตอนนี้นะครับแต่อนาคตเองถ้าปริมาณฝนตกต่อเนื่องเราก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่เหมือนกันครับ
โอเคขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวขออีกสักคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณประวัตินะคะเดี๋ยวท่านนี้มีความสำคัญด้วยวันนี้เห็นว่ามีการนำออฟโรดมาช่วยทางทีมเนชั่นด้วยขออนุญาตสักครู่นะคะ
สวัสดีครับ ผมในในนามหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญครับในตัวแทนอำนาจเจริญแล้วก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนของอำนาจเจริญด้วยเช่นกันนะครับทางนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญนะครับเทศบาลสมาคมนักดนตรีอำนาจเจริญนะครับแล้วก็กลุ่มคนเมืองป่าสี่คูณสี่นะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวอำนาจเจริญนะครับที่สมทบรวบรวมเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อมาช่วยพี่น้องชาวหนองคายเนื่องจากนอกจากหนองคายแล้วนะครับคณะพวกเรากลุ่มออฟโรดเนี่ยยังยังอยู่ที่แม่สายเมื่อวานก็ส่งไปแม่สายอีกหนึ่งคันรถนะครับก็ แล้ววันนี้ก็มาที่นี่หนึ่งหกหกล้อใหญ่นะครับที่มาร่วมวันนี้ก็เชิญคณะออฟโรดในในพื้นที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อจะ รับ ถุงถุงยังชีพไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับที่ให้ในพื้นที่แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับที่เป็นนักธุรกิจในอำนาจเจริญก็มีท่านวรนิยมวงศ์สุวรรณนะครับน้ำพริกท่านขุนนะครับที่ท่านสนับสนุนและเป็นข้าวสารมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่มาช่วยพี่น้องชาวหนองคายนะครับวันนี้จะออกพื้นที่ที่ท่าบ่อและก็ ศรีเชียงใหม่นะครับที่จะเข้าในพื้นที่ครับ
หนูถามความรู้สึกพี่ๆออฟโรดนิดนึงที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะก็คือพี่ๆทีมงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ปกติกิจกรรมนี้เวลาเกิดอุทกภัยนะครับ กลุ่มพวกเราก็จะไปตลอดโดยเฉพาะท่านประธานหอการค้ากับกลุ่มน้องๆชุดนี้ครับ ก็ ไปร่วมกิจกรรมตลอดนะครับทำมาต่อเนื่องแล้วนะครับ โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ นักศึกษาพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของทัพภาคสองนะครับ ก็ได้ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานนะครับ เราร่วมกันเป็นบูรณาการร่วมกันครับที่แล้วกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มออฟโรดนะครับ วันนี้ก็ในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยครับ ที่จะเข้าในพื้นที่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนสำคัญในวันนี้ด้วยนะคะ ที่ทุกภาคส่วนเลยมาช่วย ในการนำทีมเนชั่นของเรา แล้วก็ข้าวของสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ และนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ ของเนชั่นปันน้ำใจนะคะ ซึ่งวันนี้พี่น้องชาวหนองคายค่ะ ทั้ง ห้า อำเภอนะคะ จะได้รับถุงยังชีพนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาทุกข์กันไปบางส่วนอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณคุณฐิติชญา ศรีดอกคำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเนชั่นปันน้ำใจที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมหลายจังหวัดแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้ไปที่ภาคเหนือใช่ไหม
ครับ
ครั้งนี้ไปที่ภาคอีสานที่หนองคาย แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าใครที่อยากจะบริจาคสิ่งของ
อืม
ยังสามารถนำมาบริจาคได้ที่ตึกเนชั่นนะ
ครับ
เรายังรับอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ปิดโครงการ
อืม